สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะสถานที่แบบนี้เมื่อนี้น้องผึ้งมาวัดพระสมุทรเจดีย์นะคะ มาหาหลวงตามาตัดเล็บให้ยายนะคะยายที่น้องผึ้งเคยตัดให้เราตะกี้นะคะยายที่พิการครึ่งซีกที่น้องผึ้งเคยเอาลงให้ดูแล้วนะคะ ตอนตัดหนูอันท้ายไม่ยุแต่ว่าแม่บ่ท้ายค่ะ พี่น้องคะก็เลยบ่ได้วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศย่างไปตลาดหนาวัดค่ะ พี่น้องคะเดินไปแบบนี้เลยนะคะ กับจิ๊กโกเด็กวัดนะคะ ซึ่งเขาเป็นเด็กวัดชื่อ <laughs> คือ <laughs> เขาคือพี่ชายหนูเองนะคะ พี่น้องค่ะ มาย้อนรอยอดีตสมัยอยู่วัดนะคะ ว่าน้องผึ้งย่างมาตลาดนัดหน้าวัดแบบนี้แหละค่ะ จะมีคลองถมเจดีย์นะคะ ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ตรงกับนัดพอดี น้องผึ้งก็เลยเฮ็ดธุระล้างถ้วยล้างชามตัดเล็บตัดหยังแล้ว ก็เลยสิออกมาซื้อกับข้าวแช่ตู้ไว้ให้หลวงตาฉันเพลนะคะ แล้วก็จะซื้อไปฝากแม่ชีที่น้องผึ้งเคยอยู่ด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พากันย่างออกมามื้อนี้มากับหลานน้อยกับพี่สะใภ้นะคะ ไปแวะ แวะหาพี่สะใภ้กับหลานชายมาเที่ยววัดนำค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดนัดนะคะ ซึ่งน้องผึ้งเคยถ่ายหลายรอบแล้วค่ะ ตลาดคลองถมแห่งนี้
เอาตกแต่ว่านี่ โอ้ยยังมีพวกความทรงจำอยู่มันยังแจ้งเตือนอยู่เนี่ย โอ้ยเหรอ เนี่ยอุ้มใส่ชุดหมีสีน้ำตาลเหรอแม่ทำไม่ได้ติ
โดนแล้วเว้ย
ป้าที่เดินที่ไหน เป็นคนความจำสั้นมันดีวะ
ระวังรถ เด็กน้อยกะพวมเลิกโรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะกะสิเสียงแซวๆแหน่เด้อค่ะ เพราะว่า อ่า รั้ววัดติดกับรั้วกำแพงโรงเรียนเลยนะคะ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือสองแถวนะคะ ไปพระประแดง ยังคงมีสองแถวหกล้อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามถนนนะคะ อารามบอยนะคะ เขาทำหน้าที่อุ้มเด็กในวันนี้ <laughs> อารามบอย
ยังงง รู้จักอารามบอยไหม
<laughs> อา ผู้ใด เออ ผู้ใดก็ว่าอารามเกิลพู้นเดะวะ
คือยังงงอยู่ตอนแรก
<chuckles>
อะไรอารามบอยอารามเพื่อน
อารามเกิร์ลก็บ่ว่า อารามเกิลเพิ่นว่า รู้จักไหมอารามเกิล เด็กวัดผู้หญิงเพิ่นว่า
เด็กวัดผู้ชายเด็กวัดผู้หญิงมาเด็ก
เออ
ไว้
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะคะ
นี่ไง
พี่น้องคะ ปกติ
ไออารามบอย
สี่โมงแลงนี่คนสิบ่ค่อยหลายเดะค่ะ แต่ว่าตลาดอยู่นี่แค่สี่โมงเย็นคนก็เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคนจะเยอะขนาดไหนเวลาสี่โมงนะคะ
คือไม่อยากดูบ่อย อยู่กับแม่ไหม
อุ้มไปเลย
เฮ้ย เอาแจ้งว่าอุ้มมันหนีร้านนี่ มันเห็นของเล่นบ่ได้แต่ว่ากันนะ นี่นะคะหลานชายเห็นของเล่นบ่ได้ สิแบบดิ้นแนวๆเลยพี่น้องค่ะ
นอนกูอุ้มว่ามันเลยบ่แอลของเด็ก แม่มันอุ้มตั้งแต่แอลของ
โอ้มัน
เรามากับแก๊งเด็กวัดนะคะวันนี้ <chuckles> เว้าไปติพี่น้องค่ะ มันร้อนมากถึงมากที่สุดนะคะ เบิ่งตลาดจนว่า
คนเยอะไหมคนเยอะไหม
เอาผ้าใบมาคลุมเบิดพี่น้องค่ะ มันร้อนอีหลี จนว่าเพิ่นกางร่ม โอ้ ร้อนมาก ขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะคะ
ไปถึงก็เดี๋ยวต้องไป
ร้อนมาก แล้วเราก็เจอทองคำ นั่นก็คือทุเรียนนะคะ แล้วก็เจอพิซซ่า
มีไก่ฉีกไหมจ๊ะ
แม่พิซซ่าแม่ตอนนี้ แตงมึงสิกินหยังก็เอาเด้อ เอาหมูสะเต๊ะ เอาหมูสะเต๊ะให้เรา แล้วเห็นหน้ากูแล้วสิบ่เบื่อหมูสะเต๊ะหรอบ่ มันมายามใดมันก็ซื้อแต่หมูสะเต๊ะว่าสิว่า
แต่ว่าตังไปโรงเรียนหมดแล้ว
แต่ว่าหนูมีเงินสดบ่หลาย หนูต้องใช้โทรศัพท์สแกนนะคะ เดี๋ยวรอบแรกหนูจะพาเดินทัวร์ก่อน จะยังไม่แวะซื้อนะคะ เพราะว่าตังอยู่ในโทรศัพท์ <chuckles> ว้าว อันนี้คือของชอบยายอ้อยนะคะ นี่เลย
มีโต๊ดเนาะ
แม่เบิ่งโลละ เอ้ย ยี่สิบบาท
อืมแม่ก็อยาก เอาก็ไม่ค่ะบาท กินอันนี้ เอ้ยเท่าไหร่คะ
อ่าแล้วยายอ้อย
ดูก่อนได้ครับยี่สิบห้าบาททุกตะกร้าครับ
เอาสีนี้ ไง
ฮะ
กินบ่
เอาแม่คือบ่เอาฉิมมาถือมาหยัง เอาเต็งมึงปล่อยมันย่างก็ได้เด้
แค่เกลือไหม เห็นคนมันหลาย
มันบ่กล้าไปดอก
จับมือ จับมือ จับมือคนเยอะจับมือ จับมือก่อน
<laughs> มึงอุ้มมันจั่งใดมันคือได้จับดากมันเจ็บดาก
ประกาศประกาศเอลเหรอ
ร้อนเหรอลูก ร้อนเหรอใช่แม่ถือของเลย
ถ้ามันออกจากตรงนี้มันร้อนข้าวโพด เต็ง เอาไข่นกกระทาบ่นี่ สรุปแล้วมันคือไข่เต่าหรือไข่นกกระทาคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแต่น้อยๆหนูเอิ้นแต่ไข่นกกระทาพี่น้องคะบ้านหนูไม่เรียกไข่เต่านะคะ ตอนนี้แม่อ้อยกำลัง หมกมุ่นอยู่กับการเลือกมังคุด ร้อนจริงๆแบบร้อนจน จนคนต้องถือร่มเดินนะคะ
ดูก่อนได้พี่ข้าวโพดต้มหวานๆร้อนๆเลยนะครับพี่
ตอนนี้แม่อ้อยก็กำลังเลือกอยู่ เรายังไม่ได้ไปไหนนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะตอนนี้คลิปจะแปดนาทีแล้วนะคะ เบิ่งหลานชายหัวเปียกมอดยอดพี่น้องคะ เพิ่นเพิ่นเห็นหนูเพิ่นเอ้ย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  หาวหลาย พ่อพ่อแม่แม่คะสำหรับคลิปนี้หนูขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เงินทอนอยู่ในอันกระเป๋าเสื้ออยู่ห้อง เงินทอนพึ่งอ่ะลืม ชูชีไหม
ฮะ
ชูชีไหม
บ๊ายบายค่ะ
กินเหรอ
ปิดคลิปกัน